สวัสดีครับ ถ้าท่านมาเชียงใหม่ให้นึกถึงโรงแรม บี พี เชียงใหม่ซิตี้ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เรามีห้องพักไว้บริการทั้งเตียงคู่และเตียงเดียวและห้อง วี ไอ พี เรายินดีต้อนรับทุกๆคนที่มาเยี่ยมเยียนเมืองเชียงใหม่ นอกจากนี้เรามีห้องจัดเลี้ยงทั้งโต๊ะจีนและบุฟเฟ่ ไว้คอยบริการ ท่านจะมาจัดงานรื่นเริง งานฉลอง งานแต่งงานได้หมดเลย เรามีห้องอบรมสัมมนาทั้งห้องใหญ่ และห้องอบรมเล็กไว้คอยบริการทุกท่าน ที่ ต้องการห้องสัมมนาไว้สัมมนาเพื่อพัฒนาหาความรู้กัน เรามีสระว่ายน้ำสำหรับพาครอบครัวมาพักผ่อนที่เชียงใหม่ มีทั้งสระผู้ใหญ่และสระเด็กด้วย ไว้คอยบริการ ถ้าท่านมาเชียงใหม่ให้นึกถึงโรงแรม บี พี เชียงใหม่ซิตี้ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ สำรองห้องพักได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง